สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่เมืองลีวาเดนค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถเข้าไปในเมืองเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศระหว่างทางว่ามันสวยมาก ที่เมืองลีวาเดนของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ อยู่ข้างบน อยู่แบบเหมือนแบบเป็นภาคเหนือของเนเธอร์แลนด์ เมืองนี้ก็จะเหมือนกับเป็นเมืองเกษตรกรรมนิดนึง นั่นไงมีวัวด้วย เราก็พักอยู่ข้างนอกออกมานิดนึง วันนี้เราจะเข้าไปในเมือง แบบว่ามันขับสลับเลนคนขับจะอยู่ทางซ้ายมันก็เลยแบบเรารู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยในการนั่งเลย ดูนั่นเอาอีกแล้ว <laughs> นี่รถบัสของเขา เนี่ยทุกคนเหมือนในกล่องนมโฟร์โมสไหม
<laughs> ก็นี่แหละฟรีสแลนด์กับปีนา
โฟร์โมสก็คือที่นี่แหละ มันคือฟรีสแลนด์คาปิน่า เป็นยี่ห้อของนมที่นี่เลย นี่มีกังหันลมเห็นใกล้มากอันนี้ เราไม่รู้มันเรียกอะไร แบบอันใหญ่ๆที่มันเหมือนโรงสีมันต้องเรียกว่า windmill แน่เลย อันนี้มันคือ wind turbine เรารู้คำศัพท์นี้จากเกมซิม <laughs> ที่ภาคใต้ของเราก็มีเนอะแต่บ้านเรามีน้อยมาก ที่นี่มีเยอะมาก ยิ่งถนนเส้นใหญ่มันเยอะสุดๆเลยอะเดี๋ยววันไหนได้ไปอีกทีจะถ่ายมาให้ดู ในเมืองบ้านเขาก็จะเป็นห้องแถวติดๆกันแบบนี้ น่าอยู่อยู่เนอะน่ารักอะเรากำลังพิกัดไปที่ร้านอาหารไทยชื่อไทยบายใจ ซึ่งจะไม่ได้ไปกินหรอกแต่ว่ามันเป็นที่ที่
ตรง
อ้างอิงจุดนี้ในการหาที่พัก เพราะว่าเราจำชื่ออย่างอื่นไม่ได้เลย โอ้ยเหมือนใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นเลยเนาะกังหันลมใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยบ้านเขาน่ารักจังเลยอ่ะ มีโซลาร์เซลล์ด้วย ที่นี่เขาเน้นพลังงานสะอาดแบบสุดๆเลยจะมีแบบบ้านแต่ละหลังถ้าเราจะเช่าหรือว่าเราจะอยู่เราจะซื้ออะไรเงี้ยมันจะมี energy label บอกด้วยว่าบ้านหลังนี้ A บ้านหลังนี้ B บ้านหลังนี้ C ค่าแก๊สค่าไฟก็จะต่างกันออกไป โอ้ยอัลปาก้า
โคตรใกล้เลยว่ะจริงสตรีม
ตอนนี้เราเปลี่ยนจุดมุ่งหมายเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่กล้าเลี้ยวไปที่ถนนเส้นหนึ่งที่จะไปร้านนั้นตลกมากเดี๋ยวเราจะมาเดินดูวิวแถวนี้เพราะว่าจอดรถได้ไปกันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นท่าเรือแล้วก็เป็นเรือน่ารักจัง อันนี้เราก็มาครั้งแรกเหมือนทุกคน ปั่นจักรยานซิ่งมาก ตึกเขาก็น่ารักนะ ตรงนี้สวยมาก ตอนนี้ไม่รู้จะเดินไปทางไหนก็เลยเปิดแมปไปเจอร้านอาหารเอเชียทุกคนเอ้ยร้านอะไรอะ ร้านของชำเอเชียอยู่ใกล้ๆโบสถ์เดี๋ยวเดินไปดูร้านแล้วก็ไปโบสถ์ด้วยไปหาผักชีอะไรอย่างนี้ <laughs> จะได้กิน ทำกับข้าวได้หลายอย่างหน่อยเนาะ ทุกคนเจอโบสถ์ที่สวยมาก
ที่ประเทศไทยก็ได้นะเธอ
ตรงนี้ก็สวย ไปต่อ
สองชิ้น
มีลูกแพร กิโลละประมาณ อุ้ยห้างนี้แบบดีมาก ยังยังมีภาษาอังกฤษให้นะเนี่ย มี lemongrass ด้วย ก็ไม่ใช่แพงหรอ อันนี้หนึ่งร้อยกรัม อ๋อ
อืม
กิโลละยี่สิบเอ็ด อันนี้คือประมาณร้อยหนึ่ง ร้อยกว่าบาทนิดๆ มีข่าด้วยอ่ะ
ถูกอ่ะแม่งของเมื่อวาน
มี Product of Thailand ด้วยทุกคน ถ้าเวลาเราจะซื้อผักที่เราจะ
From Laos
ที่เราจะซื้อผักที่เราจะชั่งเราต้องซื้อถุงนี้ด้วย ซึ่ง ศูนย์จุดสามศูนย์ ยูโร แล้วก็เอาของใส่แล้วก็ชั่ง
ไม่อยู่
เจอของดีแล้วทุกคน coriander ผักชี เดี๋ยวขอหนึ่งหนึ่งกระถาง เนี่ยเราต้องมาชั่งตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลองทำดู มะเขือเทศที่นี่มันหวานอะ มะม่วงลูกละประมาณแปดสิบกว่าบาท กีวีน่ากินอะ แต่ว่าเพิ่งซื้อสตรอเบอรี่ไปเมื่อวาน โอ้สตรอเบอรี่ที่นี่แพงกว่า เมื่อวานซื้อแค่สองจุดเก้าเก้าอ๋อมันมันกล่องใหญ่กว่า นี่โอ้ยสองจุดสี่เก้าเมื่อวานซื้อกล่องประมาณนี้แต่ลูกใหญ่ เราต้องมาจ่ายเองแบบนี้นะคะ มีคนมีที่คิดตังค์เนี่ยแต่ว่าพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง อันนี้มีภาษาอังกฤษ ก็ได้ receipt ออกมา
เอา receipt ไปโชว์
<laughs> ก็ออกไม่ได้รีบเดินตามเธอมาอย่างไว
วันนี้ดีไหม
<laughs> ดีมาก หลังจากไปหาข้อมูลมา เมื่อวานอ่ะทุกคนเราไปห้างแถวบ้านใช่ไหม แล้วก็เขาไม่รับบัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์การ์ดไม่รับ travel card
พูดเลยแบงค์หมื่นยูโรฟาดหัวป่ะ
<laughs> คือหน้าจ่อยเลยอ่ะไม่มีตังค์จ่าย
เป็นอันนี้ดีกว่า
นี่ทุกคนเราได้บุเก้ บุเก้ผักชี ตอนนี้เราเป็นที่จัมโบ้อีกสาขาหนึ่ง แล้วมันแบบตอนนี้มันเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้า สิบเจ็ดยี่สิบแล้ว แล้วก็ห้างปิดหกโมง เราจะฟอนไม่ได้แล้ว เรารีบไปช็อปก่อน ชีสเยอะเกินจะเลือกถูกไหมเนี่ย
โคตรหนาจริง เอาไหม
เอา เอาแบบนั้นไหมเธอน่ะ สีขาวข้างบนน่ะ
ดูไม่น่าอร่อย
ก็อยู่บนเครื่องมาอร่อยอะ หรือว่าอันนี้ เลือกจากสีสันเท่านั้นแหละอ่านไม่ออก นี่เป็นชีสจากแพะค่ะ
วันที่สี่เดือนสิบ
อันนี้ blue cheese
ไหนบลูชีส
นี่ไงเนี่ย blue เหมือน bleu ภาษาฝรั่งเศส
เอาบลูชีสไปกินไหม
โอ้ยน่ากินเนาะ
กินขนมปังได้ไหมก็ได้ดิเนาะ
ได้เลย
นี่คืออะไรวะ
เป็นชิ้นนุ่มๆชิ้นหนึ่งอันนั้น ให้ไปดูโซน produce เราอยากได้มอสซาเรลล่ามันเยอะเกินหาไม่เจอ นี่ต้องเป็นเกาด้าแน่เลย ว้าว lemon grass Product of Thailand เลยอ่ะ เอาไปอันนึงได้ไหมอ่ะ สดกว่าสาขาเมื่อกี้ หนึ่ง นี่อันละ อันละร้อยกว่าบาทเลยเนี่ย เอาไปปักแล้วกัน น้องต้องน้องต้องโตต่อไป แล้วก็ อยากได้ต้นหอมด้วยอ่ะ อันนี้คือลีกแน่เลยต้นกระเทียมแน่เลยหรือต้นหอมอ่ะมันใหญ่ นี่เจอต้นหอมแล้ว เมื่อกี้กลับไปซื้อต้นกระเทียมแล้ว นี่ต้นหอม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ไม่ถึงสามสิบบาท มันไม่มีพริกแบบไทยนะ อุ้ยนี่แม่ถูกมากเลยอะ น่าจะทำได้เหมือนกันนั่นแหละ เดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกหนุ่มนะทุกคน ห้างจะปิดแล้วเขาไม่ติดป้ายเหลืองเลยเหรอเนี่ยที่เนี่ย หรือว่าเรายังไม่รู้ เมื่อวานซื้อส้มนี้ไปแล้ว อร่อยมากหวานจั๊วะ มะนาวถูกกว่าห้างเมื่อวานอีกอะ เมื่อวานสองกว่า กุ้งกับหอยอะไรพวกนี้แพงมากเลยแล้วก็ดูไม่ค่อยสดเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้คือนิวแล้วนะ หกจุดเก้าเก้า ไม่แค่นี้เองอะ ใส่แพงค่าแกะแน่เลย อ๋อ นี่ไง ห้ายูโร อันนี้สามยูโร เก้าสิบกรัม บอกลาต้มยำกุ้งไปก่อนตอนนี้ อุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะ อะไรนะ หัวใจไก่ แปดสิบบาท
อันไหนนี่
ฉันดูสดก่อน มันมีหลากหลายสายพันธุ์จังเลยอ่ะ เอาถุงเล็กเนี่ยเนาะ เรากินไม่ทันหรอก กระเทียม กระเทียมสองอันนี้ ก็อันละประมาณยี่สิบบาท ไม่ถึง ถูกกันนะนิดนึง โอเค อะไรนะ <laughs>
ดูนมเนี่ย
มันต้อนเราออกจากแผงผักตลอดเลยคนคนนี้
วายอะไร
ไวน์อลังเบียร์อลังเบียร์ถูกมากทุกคน เบียร์ถูกเหมือนขี้เปิด ยี่สิบสามสิบบาทอะ เมื่อวานเราซื้อโฮการ์เด้นไปแล้ว กระป๋องละประมาณสามสิบบาท โฮการ์เด้นที่ไทยกระป๋องละประมาณ แปดเก้าสิบอะนะ
ศูนย์จุดเก้า ไอ พี เอ ด้วย
ไอ พี เอ หอมนะ หอมแบบผลไม้
นี่ก็ได้
พออยู่บ้านมันอยากกินอะไรขบเคี้ยวเนาะ แต่มาอยู่เนี่ยคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไร อยากจะเอาไปอบกับขนมปัง เอาไปวางบนขนมปัง มอสซาเรลล่า มินิอ๋อ เอาอันใหญ่ดีกว่า เพราะว่านี่มันเป็นก้อนใหญ่เอามินิดีกว่า น่าจะใช้ง่าย โอเค มันมีต้มข่าไก่ด้วยทุกคน แพงอยู่นะ แล้วมันเป็นซุปๆยังไงไม่รู้มันใช่หรอ อันนี้เป็นพวกอาหารกระป๋อง คานอรสดีก็มีเหมือนบ้านเราเลยนะ For chicken stock เราได้กลิ่นรสดีลอยออกมาเลยตรงนี้ อ๋อของโปรด
บาทเอง ห้าสิบหกสิบบาทเอง
ที่ไทยก็สี่สิบเก้าบาท แบบช่วงที่มันพีคๆอ่ะ อุ้ยมียำยำด้วยอ่ะ ยำยำบีฟอ่ะ มาม่า ที่เสียใจมากคืออยากซื้อมาม่าช้างน้อยมาด้วย แต่ว่ามีคนไม่ซื้อก็เศร้าอยู่ แล้วตอนนี้อยากกินก็หาไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน เอาไหมแม็กกี้อ่ะ
อร่อยไหม
ไม่รู้ <laughs> แล้วมันมีฮอตด้วยนะ ตอนนี้เราโดนห้าง
อ๋อแบบเผ็ดอะเหรอ
ห้างที่นี่แกงไปหลายประเด็นแล้วตอนนี้เราไม่กล้าซื้อเท่าไหร่
อโรมา
ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนทักทายน้องแมวแมวก่อน <laughs> เมอร์มิน เมอร์มิน นี่มอมมินกลัว ไอแมมไปไหน โอ้โห ไอแมมเนียนมาก ทุกคนเห็นมอมแมมไหม <laughs> มอม นี่มอมแมม อ้าว มาอยู่อย่างนี้นี่ ตรงนี้มันแบบมันอุ่น เพราะว่าฮีเตอร์มันอยู่ตรงนี้ แมวก็เลยมากกกันอยู่ตรงนี้รีภัยหนาว โอเค เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวก่อนนะ ตรงนี้บ๊ายบายทุกคนเลย บ๊ายบาย ทุกคนวันนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วย เรากำลังจะเดินเข้าเมืองด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ซึ่ง สู่ความเว้งว้างอันไกลโพ้น เดี๋ยวก็จะไปตามป้ายบอกทางนั้นที่มันเขียนว่า Saint Anna Parochie Tree ซึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันว่ามีแต่ทุ่งนาจริงขับรถไปอ่ะสี่นาทีสี่กิโลสามกิโลประมาณนี้ ซึ่งอยู่เมืองไทยเดินกันไหมล่ะ ไม่เดินหรอกเนี่ย เดินไปอ่ะสี่สิบสามนาที ไปสู้ คนดีใจมาก เห็นไกลๆไหมเราเห็นคนเดินแล้ว ซึ่งมันทำให้รู้ว่าไปแล้วเดินผิดฝั่งมาตลอดทาง <laughs> ไม่รู้แหละ เดินตามคุณพ่อคุณแม่ข้างหน้าไปละกัน ตื่นเต้นจังเลย เหมือนมาใช้ชีวิตใหม่หมดเลยอะมันแบบ คือตามปกติถ้าคนที่เขามาแบบ มีแฟนเป็นคนดัชอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็จะเรียนก่อนอะว่าเออคนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไง ภาษาเบื้องต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่า เรานั้นคือเริ่มจากความว่างเปล่า ก็เลย ออกมาตรงนี้แหละทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะตลกชีวิตจังเลย ฝนตกอ่ะ ไม่รู้แหละคุณลุงคุณป้าไปไหนเราก็จะไปด้วยเขาไปหลบฝนตรงไหนเราก็จะหลบด้วยอ้ายฝนตก ทุกคนเห็นป้ายไหม Welcome Welcome นี่แล้วก็ฝนมันยังไม่ตกนะในพยากรณ์อากาศแต่ตอนนี้คือแบบลงเม็ดแล้วเนี่ย ไปหลบไหนก่อน <laughs> อยากให้ทุกคนเห็นสภาพดีนะเสื้อมันกันน้ำได้นิดหน่อย แต่ว่ายังอยากทุกคนเห็นวิว ก็สวยอยู่นะ เริ่มเข้ามาในเมืองแล้ว เนี่ยโบสถ์น่ารักมากเลยอ่ะ คือถ้ามันแบบเป็นทางเดินอย่างนี้ตลอดทางโอเคเนาะแต่ถนนที่มันเป็นทุ่งหญ้านั้นน่ะ กลัวมันไปตกหนักกลางทางตรงนั้นมันไม่มีที่หลบเลยอะ โอ้พยากรณ์อากาศเก่งมากเลยบอกว่าจะตกตอนบ่ายสองอะอันนี้เก้าโมงฝนตกแล้วว่ะ เศร้าเหมือนกันนะ นี่ก็ใกล้ถึงไอ้ตรงซูเปอร์ที่เราตั้งใจว่าจะมาเดินเล่นแล้วแหละ แต่ที่นี่มันเขาขับรถคนขับอยู่ทางด้านซ้าย เลนที่ขับเร็วจะเป็นเลนซ้าย แล้วก็มันสลับฝั่งกับเราอ่ะ ก็เลยถึงมีจักรยานเราก็ยังไม่กล้าปั่นนะ เพราะว่าเราน่าจะความเคยชินมันน่าจะทำให้เราดูผิด ไม่สวยจัง ตอนนี้ดีใจมากเข้ามาในเมืองได้แล้ว ตอนนี้สวยอะเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดู ตอนนี้มันเป็นสี่แยก เนี่ยมันไม่รู้ว่าเป็นแบบโบสถ์หรือเปล่า หรือว่าเป็นหออะไรสักอย่าง หาคำอ่านก่อน มันอยู่ไกลอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปซูเปอร์กันเลยละกันตอนนี้ ต้องรีบมารีบกลับนิดนึงวันนี้ เราคิดว่าเราจะเดินกลับแหละ เพราะว่ายังไม่รถเมล์สักคันเลยอ่ะ จริงๆเราอยากมาห้างนี้มันมี Wi-Fi ให้ใช้ด้วย แต่ว่าเรายังไม่มีธนาคารของที่นี่ แล้วมันก็ไม่รับ Mastercard กับ Visa ด้วยอ่ะ วันนั้นแฟนเราใช้ Visa สแกนได้ เออ แล้วรหัสอะไรก่อน เดี๋ยวก่อนดูก่อนนะ ออกมาจากห้างแล้วนะคะทุกคน เราซื้อของมา นี่ไม่ซื้อเยอะ เดี๋ยวเราไปแกะที่บ้านกันว่าซื้ออะไรบ้าง ไม่กล้าถ่ายในห้างเยอะเพราะว่า เหมือนพนักงานเขาจะคอยทักทายเราตลอดเวลาว่าแบบว่า Hi Hi welcome อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบอย่าทักฉัน ฉันฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าบางคนเขาก็ดีนะพูดภาษาอังกฤษกับเราอย่างเมื่อกี้แคชเชียร์เขาก็พูดภาษาอังกฤษนะ ในห้างเขาก็จะแบบว่า say hi กับเราตลอดนะว่าแบบว่า Hi hi อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ ต้องตอบอะไรแล้วก็ให้กลับแค่นั้นน่ะเนาะ มันแบบว่ามีคนดูเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเขินๆนิดนึง เดี๋ยวเดินกลับบ้านก่อน อันนั้นก็เป็นแบบศูนย์ราชการท้องถิ่นของเขาอะที่เราต้องมาลงทะเบียน เดี๋ยวเราจะต้องไปที่อีกเมืองหนึ่ง แล้วก็ตรงนั้นที่ตัวหนังสือสีน้ำเงิน มันจะเป็นคลินิกกายภาพบำบัด เลิศอยู่นะ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ความจริงว่าเรากำลังจะเดินกลับเมืองอันห่างไกลของเรา สุดยอดปะล่ะ <laughs> ร้องไห้แล้วหนึ่ง ทุกคนนี่วันวันตัดหญ้าโลกหรือเปล่ากว่าเราจะผ่านรถคันนั้นมาได้นะแบบว่าหญ้ามันฟุ้งออกมาเนาะ แล้วมันก็คือแบบถ้ารถหนึ่งคันมันเต็มสองเลนเลย เราก็เลยแบบ เอ๊ะ แล้วฉันต้องเดินไปทางไหนอ่ะนั่น <laughs> ก็น่าแกะกินหญ้าทุกคน น่ารักมากเลยอ่ะ นั่นมันร้องด้วย งั้นเดี๋ยวเราจอดแช่นิดนึง อ้ามันมองเราด้วย เราก็มองมันเหมือนกัน มันร้อง อย่าข้ามถนนมานะกลัว <laughs> แกะก็มองเราเราก็มองแกะเหมือนกัน แอะตัวนั้นฉี่ ตลกไปเดินต่อดีกว่า อีกไกล อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีจะถึงบ้าน ถ้านับเป็นกิโลมันก็รู้สึกไม่ไกลนะ แต่ว่า เราไม่เคยเดินเลยอะ ลืมใส่นาฬิกาจับ ก้าวเดินมานะ วันนี้คงผอมแล้วอะ วันนี้ก็คือหลับสบาย เราวันนี้ที่มาอยู่เนี่ยมันเป็นวันที่สามนะที่เราย้ายจากไทยมาที่นี่ หลายๆอย่างก็ยังไม่ลงตัวแบบเราจะต้องถูก register ว่าเป็นแบบประชาไม่ใช่ประชากรเป็นแบบ คนที่มาทำงานอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยเนาะ คนที่มาอาศัยที่เนี่ยระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถึงจะไปเปิดบัญชีได้ เข้าสู่การรักษาพยาบาลได้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือแบบ ทุกคนก็รับรู้เราเข้าประเทศเราสแตมป์ผ่านตมมาแล้วแต่ว่าคือแบบใช้ชีวิตยังไงหรอนี่ยังไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็เลย ก็เลยแบบเอองงงกงกงอยู่ตอนนี้ นั่นนั่นแพ้แพ้ ไม่รู้มันไกลไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นไหม อย่าบอกว่ารถตัดหญ้าตามฉันมาอีกนะฉันได้ยินเสียง <laughs> ไม่รู้เดินถูกฝั่งเปล่า เราเดินตามคนที่เมื่อกี้ขากลับเราเห็นคนอ่ะเขาเดินอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่ามันมีรถตัดหญ้าอยู่ฝั่งนี้ไงเราก็เลย เออทางไหนไม่รู้อะก็เนียนๆไปก่อนละกันหน้าตาเราก็เอเชียอยู่ <laughs> ทุกคนก็คงจะเห็นใจนิดนึงแหละ แต่เมื่อกี้คือเดินสวนคนนะเขาก็ทักทายตลอดทางเลยอะนั่นจักรยานแซงเราไปแล้วตกใจ เขาคงแบบว่าคนนี้ใครเนี่ยมาเดินดุ่มๆ แต่ตามจริงอยู่ที่นี่โอเคมากเลยนะคะมันส่วนตัวดีแบบไม่มีใครอะไรกับเราหรอกที่จริงอะ เราแค่ทักทายแบบว่า greeting เนาะ เหนื่อยเหมือนกันนะนี่นั่นไงรถบัสสีขาวๆตรงนู้น ที่เราแบบว่าไม่ขึ้นเพราะฉันแข็งแรงฉันเดินได้ ไปกับเกือบแปดโลไปเลยเก๋ๆเดี๋ยววันนี้ได้วัตถุดิบมาหลายอย่างเดี๋ยวไปเปิดดูที่บ้านกันเราจะทำเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยว ประเด็นก็คือลืมซื้อ ลืมซื้อมิโซะมา เต้าเจี้ยวเราไม่ได้เอามาจากเมืองไทยด้วยอะเสียใจจังแต่ว่า คิดว่าลืมซื้อแต่ถึงจะซื้อก็คงไม่มีอยู่ดี นกเยอะไหมบินกันเพียบเลย ที่นี่เขาแทบจะไม่ใช้คนแบบตอนนี้ถ้าแบบเป็นบ้านเราก็คนมาช่วยกันเกี่ยวช่วยกันเก็บใช่ไหม อันนี้เขาแบบถ่ายรถไปเลยบูดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะใกล้หน้าหนาวแล้วแหละ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวผักเขาก็คงตายก่อน ก็ต้องลุ้นๆนิดนึงเวลาแบบไปซื้อของหรือว่าแม้แต่เดินอยู่บนถนนเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเดินเลนไหน หรือว่า มันก็จะมีอะไรหลายอย่างที่แบบโบบาเราก็ไม่รู้เนาะ แบบ ถ้าอย่างไปซูเปอร์ที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหม เวลาที่เราจ่ายเงินอะเราจะได้ใบเสร็จมา แล้วมันจะมีบาร์โค้ดอยู่ข้างล่าง เราจะต้องใบเสร็จเนี้ยไป ติดที่ ตรงทางออกอะ เราถึงจะออกได้ แต่ห้างที่เราไปเมื่อกี้ไม่มี แต่แทบทุกห้างอะจะมี <laughs> ก็คือต้องไปยืนสังเกตคนข้างหน้าว่าเขาทำยังไงกัน แต่ว่าเนี่ยเมืองเนี้ยคนมันน้อยมาก เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคนให้เราเลียนแบบ บางทีเราก็จะแบบว่าเป็นคนเดียวในนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเขินๆนิดนึง เฮ้ยเริ่มเข้าสู่แบบย่านที่พักอาศัยแล้วเขายังชั่ว ที่นี่วันนี้อ่ะ ยู วี เป็นศูนย์เลยนะทุกคน <laughs> แบบถ้าเห็นในกล้องมันก็ยังดูสว่างนิดนึงใช่ไหม แต่ว่าในความจริงอะมันมืดมากเลยมันแบบ เหมือนประมาณบ้านเราตอนเย็นๆอะแบบห้าหกโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงหมู่บ้านเราแล้วนั่นไงโบเรนโปโรเช่ โอเคในที่สุดแล้วก็ มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเราเข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันว่าสิ่งที่เราแบกข้ามหมู่บ้านมามีอะไรบ้าง <laughs> อยู่ในถุงนี้ จะบอกว่าทุกคนจะต้องจะต้องรู้สึกว่าอ๋ออ๋ออะไรอย่างงี้แน่ๆสลัด อันนี้ประมาณสามสิบบาท อ่า ต่อด้วย มิ้นท์ก็ประมาณสี่สิบห้าสิบบาท เดี๋ยวเราว่าเราจะเอาก้านไปปักในดิน เรามีกระถางดินอยู่ข้างนอก เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดู โรสแมรี่แบบลดราคา อันนี้ก็ประมาณแบบไม่ถึงสามสิบบาท น่าจะประมาณยี่สิบบาท แล้วก็ ไทม์ลดราคาเหมือนกัน คือเราซื้อไส้กรอกมาที่เหมือนไส้กรอกเยอรมันนะ แต่ว่ามันขาดสมุนไพรในการแบบสร้างกลิ่นเนาะ มีกระเทียมแล้วก็ไทม์แล้วก็โรสแมรี่ แล้วก็เอาไว้ทำแบบสเต็กอะไรพวกนี้ด้วย ยาวๆไป แล้วก็นี้ทุกคนคือแบบ ดูสีสิ ทุกคนดูถั่วงอกสิ มันแบบว่า ถั่วงอกมันไม่ขาวอะ แต่มันหมดอายุวันที่เจ็ดนะ วันนี้เพิ่งวันที่สอง มันอยู่อีกห้าวัน อยู่อีกห้าวันไหวเหรอ บ้านเราคือแบบ ไม่เกินเย็นวันเนี้ย บ้านเราไม่เอาแล้วเนาะ แต่ว่ามันแบบเมล็ดถั่วเขียวก็ไม่รู้ซื้อที่ไหนนะ อันนี้ก็ไม่แพงมากแบบไม่ถึงหนึ่งยูโร แต่ว่าจะมาใส่ขนมจีนน้ำเงี้ยว อันนี้ผักชีลาว จะประมาณ หนึ่งนิดๆเหมือนกันจำไม่ได้ เอาไปปักเหมือนกัน <laughs> แล้วก็อันเนี้ยสองยูโรเลยอะอยากมาทำแบบกาแฟเย็นกินอะต่อด้วย อันนี้ อันนี้ก็ประมาณสองยูโรเหมือนกัน ไม่ได้อยากจะซื้อหรอก แต่ว่าต้องซื้อเพราะว่าที่เนี่ยเขามีให้ landlord มีให้แต่ว่าเราทำหัก เมื่อวานเอากดเห็ด เห็ดหอมใช่ไหม เห็ดหอมแห้งเราเอามาแล้วเราก็ต้มทำต้มจืด แล้วเราก็เอานี้แบบกดให้น้องเขาจมน้ำแขวกหัก <laughs> ยังไม่ได้บอกเลย ยังไม่ได้บอกเขาเลยจะซื้ออันใหม่มาชดใช้เขาละ แปลกมากเลยเป็นซาลาเปาไส้เนื้อหนึ่งยูโรเองอะสามสิบบาท เอ้ยสามสิบเก้าบาทสี่สิบบาทเนาะ เดี๋ยวลอง ลองทำดู แค่เวฟ เพราะว่าเราอ่านอันนี้มันบอกว่า เวฟสี่สิบวินาทีเองอะเดี๋ยวพรุ่งนี้กินเป็นข้าวเช้า จะได้ไม่ต้องกินขนมปังบ้างเบื่อแหละ <laughs> มาสามวันเบื่อแหละ กินขนมปังไปสองมื้อเองที่จริง แล้วก็หมู หมูสองยูโรหกสิบเอ็ดก็คูณสามสิบเก้าได้สองชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ น่าจะสันคอไหม ภาษาคล้ายๆภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่อยู่ดี มันอ่านไม่ออกอ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปทำน้ำเงี้ยว คือเราอยากได้กระดูกหมูนะที่จริง แต่ว่ามันมันหาไม่ได้ มันไม่มีหลากหลายเหมือนบ้านเราอะเนาะ แล้วก็อันเนี้ยหนักมาก แต่ <laughs> ก็ซื้อมา สองจุดหกหนึ่ง ยูโร แล้วก็ทำกับข้าวกินกันนะคะ มื้อนี้ก็ใช้ ไม่ใช่มื้อนี้แหละ คงได้อีกหลายมื้อเนาะ ใช้เงินไป สิบสองจุดเก้าศูนย์ ยูโร ก็ใช้เงินไป ห้าร้อยสาม บาท ในมื้อเนี่ย ในของทั้งหมดวันเนี้ย ก็โอเคอยู่นะ ได้กินน้ำเงี้ยวที่อยากกินแล้ว เดี๋ยวใส่กะปิแทนเต้าเจี้ยวละกัน เศร้าอยู่ถั่วเน่ากับบะหมี่ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวไปทำน้ำเงี้ยวกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากติดตามชีวิตของเด็กดอยในเนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย